ทำไมประเทศไทยยังไม่พร้อมกับระบบเน็ต e ิเตอร์ริงจริงๆในปัจจุบันประเทศไทยมีการใช้ระบบเน็ตเม ing ริงอยู่ในช่วงเริ่มต้นแต่ยังไม่มีการใช้อย่างแพร่หลายมากนักและสาเหตุที่ยังไม่นํามาใช้มีอยู่4หัวข้อญ่ๆคือ1ึกฎระเบียบที่ยังไม่เอื้ออํานวยเพราะยังไม่มีกฎหมายรองรับระบบเน็ตมิเตอร์ริงอย่างเป็นทางการและยังมีข้อจํากัดด้านปริมาณไฟฟ้าที่ผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถส่งเข้าระบบได้อนอกจากนี้ยังมีค่าใช้ใจ่ายเพิ่มเติมสําหรับการติดตั้มิเตอร์ไฟฟ้าแบบสุทธิและค่าธรรมเนียมการเชื่อมต่อระบบ2โครงสร้าง ราคาค่าไฟปัจจุบันยังไม่เอื้ออำนวยต่อผู้ใช้ไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนและผู้ใช้ไฟฟ้าอาจได้รับเครดิตหรือส่วนลดค่าไฟที่ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน3ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเน็ตมิเตอริงน้อยและยังไม่มีหน่วยงานไหนที่ให้ข้อมูลและความปรึกษาเกี่ยวกับระบบเน็ตมเตอร g ิงอย่างครบถ้วนและ 4. ต้นทุนของระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนยังมีราคาสูงผู้ใช้ไฟฟ้าอาจาไม่มีเงินทุนเพียงพอสำหรับการลงทุนทั้งหมดนี้คือเหตุผลหลักที่ทำให้ประเทศไทยยังไม่สามารถให้ประชาชนใช้ระบบเ,เน็ตมิเง รบรรลุงกันต่อไปว่าหลังจากนี้ระบบ n เน็ต t e r i n g จะมีการนํามาใช้ในช่วงไหนแล้วทุกคนคิดเห็นกันยังไงกับ4ข้อใหญ่ที่ทําให้ในไทยยังไม่สามารถใช้ระบบ n e t ็ต t e r i n g ได้คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ